สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
อย่างเงี้ยมีนิสัยรักสันโดษ มีเพื่อนน้อย มีความเรียบง่ายในชีวิตนะคะ อืม อันนี้ก็คือไลฟ์สไตล์ที่เข้ากันได้นะคะ อ่ะ เกณฑ์ข้อที่สามนะคะ ผู้ชายคนนั้นต้องมีศักยภาพในการสร้างรายได้ อ่า บริหารเงินเป็น ต่อยอดได้ มีความรู้ด้านการเงิน เพราะว่าเราอายุมันเข้าเลขสามแล้วอ่ะ มันไม่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่แบบเล่นๆ เออแบบไปไปมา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 หายหายอย่างเงี้ยไม่ใช่ผี <laughs> เออ ก็อยากเลือกที่มันเป็นไปได้ อนาคตที่มันจะเดินต่อไปได้นะคะ อ่า ก็มีคนแซวเนาะ มีคนแซวแบบว่า เออ เพราะแบบตั้งเกณฑ์เยอะอย่างนี้หรือเปล่า แบบสร้างมาตรฐานตัวเองสูงอย่างนี้หรือเปล่า ถึงยังโสดอยู่ ก็จะบอกว่า โดยส่วนตัวอ่ะ มันก็ไม่จริงอ่ะ ยิ่งที่ ยิ่งแบบว่าเราอายุเยอะ กันจะเข้าเลขสาม อ่ะ โอเค เราเริ่มกันเลยเนาะ เผื่อว่าใครที่ยังโสดๆอยู่ หรือแบบ <laughs> โอ้ยพูดซะเขิน เออ เถาแล้วว่าสั้น แบบยังโสดๆอยู่ ยัง อ่า หาคู่ครอง อะไรอย่างนี้ เรามาแชร์กันที่จะตั้งเกณฑ์เลือกกันดีกว่านะคะ อืม คือจากอายุเริ่มต้นเนาะ ตั้งแต่เรามีความรักตั้งแต่ Puppy Love อะ ตั้งแต่อายุ สิบแปด สิบเก้า เดินทางมาถึงตอนนี้ก็ สามสิบ แล้ว สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีโอกาส <laughs> ใจเย็นๆ ก็มีโอกาสที่มีความสัมพันธ์ อ่า ได้ศึกษาดูใจกับผู้ชายหลายๆคนที่ผ่านมานะคะ ที่ ที่แบบได้เดินเข้ามาในชีวิตนะคะ มันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไปตามชีวิตอะเนาะ อืม ทีนี้มัน มันไม่ได้แบบ แบบว่าสมหวัง สมหวังเลยอะ แบบจะพูดว่ายังไงอะ มัน มันเหมือนยังไม่ตรงใจ มันเหมือนว่าเรายัง อ่า สเปะสปะกับความคิดอยู่ อืม สเปะสปะกับความคิดอยู่เหมือน เหมือน เหมือนว่าเราเลือกดีแล้ว แต่มันก็ยังไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ มาตั้งเกณฑ์กันใหม่นะคะ จริงๆเราเคยตั้งเกณฑ์เลือกคู่นี้ตั้งแต่ สามปีที่แล้วนะคะ ก็จะเอามาเกาใหม่ว่าระยะเวลาที่สามปีที่เราตั้งเกณฑ์มาเนี่ย มันก็ยังไม่เจอใครนะคะ ที่ตรงเกณฑ์เลย อืม จากที่เราตั้งเกณฑ์นะคะ เลือกว่าใครที่จะมาเป็นคู่ครองของเรา ก็ตั้งไว้อยู่ที่ประมาณสามสิบข้อนะ มันดูแบบ ก็เยอะไปอยู่นะว่าเท่าสามสิบข้อเลยอะ่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะขึ้นคานบ่ออะไรแบบนี้ <laughs> เออ มันจะมีแบบชายใดไหมที่จะตรงสเปคเราที่เรา ตั้งไว้ทั้งสามสิบข้อ ก็เลยมาเกาใหม่ มาจัดหมวดหมู่ใหม่จากสามสิบให้มันมาเหลือ อ่าแปดข้อ เออ ที่เราเลือกมาแปดข้อ อืม ที่เราเลือกคิดว่าแปดข้อเนี้ยมันเป็นมันเป็นข้อที่สำคัญมากกับเรานะคะ ส่วนอ่าใครที่เข้ามาดูอาจจะแบบเออเรียกเปลี่ยนหรือแบบ ได้เปลี่ยนความคิดกันได้เนาะ ข้อแรกนะคะที่ เราจะเลือก คู่ครอง นะคะ ก็คือว่า อ่าคนนั้นนะคะ หรือว่าผู้ชายคนนั้นนะคะเขา เขาจะต้องเข้ากับครอบครัวเราได้ทั้งสองฝ่าย เออเข้ากับครอบครัวเราได้ทั้งสองฝ่าย คือมัน มันจะเห็นว่า ทุกวันเนี้ยการที่เราสองคนจะอยู่ด้วยกันมันไม่ใช่แค่สองคนไง มันมีแบบปัจจัยอื่นเข้ามาอย่างเช่น พ่อแม่หรือว่าครอบครัวเขาอย่างเงี้ย มันก็จำเป็นที่ว่าเราต้องใช้ชีวิต ร่วมกันกับพ่อแม่กับครอบครัวเขาหรือกับญาติเขาอย่างเงี้ยเออมัน ก็ต้องเข้ากันได้มันถึงจะได้ไม่มีปัญหานะคะ เกณฑ์ข้อที่สองของเราก็คือคนนั้นนะคะเขาก็จะต้องมี ไลฟ์สไตล์ที่เข้ากันกับเราเออไลฟ์สไตล์ยังไงก็ยกตัวอย่างเช่น อ่าเราชอบการพัฒนาตัวเองชอบการอ่านหนังสือออกกำลังกายบ้างเป็นครั้งคราวอย่างเงี้ยมีนิสัยรักสันโดษ มีเพื่อนน้อยมีความเรียบง่ายในชีวิตนะคะอืมอันนี้ก็คือไลฟ์สไตล์ที่เข้ากันได้นะคะ อ่ะเกณฑ์ข้อที่สามนะคะ ผู้ชายคนนั้นต้องมีศักยภาพในการสร้างรายได้ อ่า บริหารเงินเป็นต่อยอดได้มีความรู้ด้านการเงิน อืมอันนี้ก็สำคัญนะคะ ข้อที่สี่ที่เลือกมานะคะเขาต้องมีวุฒิ ภาวะทางอารมณ์ รู้จักคิด รู้จักคิดไม่เรื่องมากใจเย็นอ่อนโยน สุภาพอืมดูแล้วแบบถ้าอยู่ใกล้แล้วก็รู้สึกอบอุ่น <laughs> อะไรอย่างนี้ นะคะ ข้อที่ห้า เอ่อ เขา ต้องรัก ใส่ใจเรา มีความโรแมนติก มี รสนิยมทางเพศตรงกันนะคะเอออืม จริงๆอ่ะเราเราชื่นชม มากนะเวลาที่เราเจอ ผู้ชายที่เขาดูแลผู้หญิงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะเราชื่นชมเขามากๆเลยมันมันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและเราก็ อยากมอบความรักแล้วก็มุ่งเน้นให้ความสัมพันธ์กับผู้ชายประเภทนี้ นะคะมันดูแบบ เป็น provider อ่ะเออ อืม ข้อที่หกนะคะ อ่า เรื่องอายุเออเขา ต้องมีอายุมากกว่าเราอ่าอย่างที่เราตั้งเป้าหมาย เป้าหมายว่าตอนนี้ วันอ่าตอนนี้ก็คือเขาต้องมีอายุสามสิบห้าบวกเออมีความสูงผิวพรรณสะอาดน้ำเสียงดีบุคลิกดีเออ ดูแบบ จะหาเจอไหมไม่รู้นะแต่รู้ว่าต้องมี <laughs> อ่ะเกณฑ์ข้อที่ เจ็ดนะคะเขาต้องไม่มีโรคที่เป็นกรรมพันธุ์ ที่มี ที่มีแนวโน้มที่จะทำให้ลูก ที่เกิดมาเนี่ยมีความผิดปกติ ฟังดูแล้ว ฟังดูแล้วมันก็เกณฑ์ข้อนี้มันมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟเนาะ อืม แต่ว่ามันเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่ที่ต้องใส่ใจอะกับการที่ อ่า เลือกคนที่แบบไม่เป็นโรคที่เป็นที่เป็นกรรมพันธุ์ เพราะว่าเราเรามองว่า ในอนาคตน่ะถ้าเราจะสร้างอนาคตกับใครมีลูกมีอะไรแบบเนี้ยเราก็อยากให้ลูกที่เกิดมา เขามีร่างกายที่แข็งแรงไม่ ไม่ผิดปกติทางพันธุกรรมนะคะอืม เกณฑ์ข้อที่แปดนะคะสุดท้ายแล้ว มี เขาคนนั้นต้องมีความเข้าใจชีวิตเข้าใจสัจธรรม อ่ะ เข้าใจศาสนามีความเชื่อที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกับเราหรือว่าสูงกว่ามันถึงคุยกันรู้เรื่องหรือว่าพูดง่ายๆก็คือศีลเสมอกัน อืม ดูว่าแปดข้อที่เราเลือกมา <laughs> มันดู เยอะไปไหม เออ เพื่อนๆก็แบบมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ เหมือนแบบจะเจอไหมทั้งชีวิตนี้ <laughs> จะได้มีสามีจริงๆไหมคือเราก็พยายามมองหาความสัมพันธ์ที่ มันเป็นไปได้ณตอนนี้เพราะว่าเรา อายุมันเข้าเลขสามแล้วอ่ะมันไม่อยากจะ มีความสัมพันธ์ที่แบบ เล่นๆ เออแบบไปไปมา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 หายหายอย่างเงี้ยไม่ใช่ผี <laughs> เออก็อยากเลือก ที่มันเป็นไปได้อนาคตที่มันจะเดินต่อไปได้นะคะ อ่าก็มีคนแซวเนาะมีคนแซวแบบว่าเออ เพราะแบบ ตั้งเกณฑ์เยอะอย่างนี้หรือเปล่าแบบสร้างมาตรฐานตัวเองสูงอย่างนี้หรือเปล่าถึงยังโสดอยู่ ก็จะบอกว่า โดยส่วนตัว มันก็ไม่จริงอ่ะยิ่งที่ ยิ่งแบบว่าเราอายุเยอะสเปค เราก็ต้องยิ่งเยอะยิ่งเพิ่มขึ้นด้วย นะคะเพราะว่าที่ผ่านมานะเรา ผ่านประสบการณ์มามากเราก็ยิ่ง ตระหนักแล้วก็ต้องเลือก ต้องรอบคอบในการเลือกคู่ชีวิต อืม ให้ดี มันจะได้ไม่เป็นปัญหาในอนาคตนะคะหรือว่า เผื่อมีลูกกันไปแล้วเราก็ อยากบอกกับลูกให้เขาได้ภูมิใจว่าเราเลือกพ่อที่ดีให้เขาได้ไม่ได้อยาก แบบว่า ต้องขอต้องต้องมองหน้าลูกแล้วแบบต้องต้องขอโทษลูกว่าเอ้ยที่ผ่านมาเราเลือกพ่อไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยาก ไม่อยากคิดในถึงจุดนั้น เราก็เลยต้องเลือกก่อนนะจุดนี้ ส่วน จะเจอไหม จะมีไหมเราไม่รู้แต่ว่าเราเชื่อว่าถ้าเราตั้งเกณฑ์แล้วเราอยู่ในสโคปของตัวเองแล้ว ยังไงมันก็ต้องเจอ เนาะ อืม ขอบคุณนะคะมันต้องเจอแหละเราก็ ก็คิดว่ามันต้องเจอแหละเพราะว่า มันเคยล้มเหลวกับเรื่องความรักมาเยอะแล้วไงเพราะว่าเราเราเลือกเราไม่ได้เลือกเลยเราเหมือนจะเอาใครมาก็ได้อย่างเงี้ย ก็อืม ต้องเลือกแหละรอบเนี้ยมันมันต้องเลือกแล้วเรา อืมสมมติว่ามัน แปดข้อที่เรากำหนดไว้เนี่ย